สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY นะคลิปนี้ก็เราจะมารีวิวทำการขนมนะผมที่เป็นขนมจากทาง บิก้าบิ๊กวันผมก็รอบนี้ก็เป็นแบบ รอบใหม่นะผมล่าสุดเลยนะครับ ทำ collab กับทางเดี๋ยว Powerpuff Girls นะผมก็นี่เลยครับผมเป็นกล่องเนี่ยดูขนาดกล่องก็จะเล็กๆแบบนี้นะผม ด้านหน้ากล่องเนี่ยมันจะเขียนว่าเป็นแถมนะผมเป็นสายรัดสุดคิ้วนะผมเนี่ยเป็นสายรัด เรียกว่าเป็นสายรัด จะเอาไปรัดแขนหรือว่ารัดผมรัดอะไรก็ได้นะครับผมนี่ ขนาด เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นกันนะผมหน้ากล่องก็จะเป็นรูป Powerpuff Girls แบบนี้นะผม นี่โอเคแคนดี้นะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นรูปสวยๆแบบนี้ด้านหลังก็จะบอกนะครับว่าสายรัดผมมีทั้งหมดกี่แบบให้สะสมนะครับนี่ครับก็มีทั้งหมดหกแบบนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้แบบไหนสีไหนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับด้านบนก็ ครับจะบอก มาเป็นรับสายรัดสุดคิ้วแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเรามา แกะ กันเลยครับผมว่าเราจะได้สายรัด สีอะไรนะครับ นี่ครับผม นี่ผมเราได้เป็นสายรัดสีชมพูนะครับเป็นแบบ ที่หนึ่งนะผมนี่แบบนี้ แบบที่หนึ่งเราได้มาเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขนมที่มีให้เป็นลูกอมนะผม เป็นรส อ่าน่าจะเป็นรส นี่ครับเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับผมนี่ ลูกอมได้มาแบบนี้แต่ก็เราเก็บไว้ก่อนนะผมอันนี้น่าจะไม่ได้กินเดี๋ยวเราจะมา ดูในส่วนของตัวสายรัดกันก่อนแล้วกันครับ นี่ครับผมก็เป็นสายรัด นี่มาแกะดูกันเลยครับผม นี่ครับผมก็ สังเกตไหมครับจะเป็นรูป ตัว เปิดแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยจะลักษณะเนี่ยมันจะเป็นนูนขึ้นมานะครับผมเนี่ยดูแบบนี้ จะเห็นภาพชัดขึ้นนะผมนี่แบบนี้ ถัดมาด้านหลังก็ไม่มีอะไรผมนี่แล้วก็มีแค่เป็นตีตา ซี เอ็น นะผมยี่สิบสี่ แบบนี้ผมสายรัดวิธีการใช้ก็ง่ายๆผมนี่ครับ สอดเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงครับผมนี่ นี่แบบนี้มันก็จะล็อกแน่นนะครับเพราะว่ามันจะมีเป็น เป็นข้อเป็นข้อเป็นบ้องเป็นบ้องแบบนี้นะให้เรา ตามขนาดที่เราต้องการนะผมพอรัดมาก็จะลักษณะแบบนี้ สวยงามนะผมกับสายรัดนะครับ สุดคิ้วจริงๆผมเพราะว่ามันดูน่ารักดีนะครับ นี่วัสดุเป็นอ่า พลาสติก ค่อนข้างที่จะนิ่มนะผมบิดงอได้นิ่มๆเลยนะผมเนี่ยบิดงอได้แบบนี้เลยนิ่มๆเลยครับ แต่ว่าจุดเนี่ย อาจจะนะผมถ้าเรา พลั้งมือทำแรงก็อาจจะ ขาดได้นะครับเพราะว่ามัน ดูมันไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ตัวที่ใช้ในการรัดนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบางนะครับผม แบบนี้เลย ที่เราได้มาก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวขนม Big One นะครับผมก็เป็นออกมาใหม่นะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ ล็อตที่ผมได้มาขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งครับนี่ครับผมเป็นล็อตตอน วันที่สามสิบเอ็ดเดือนที่ห้านะครับก็ผ่านมา ประมาณสองสัปดาห์ครับผมแต่ว่าสาขาที่ต้องบอกไปก่อนว่ามีขายที่เซเว่นนะผมสาขาเซเว่นที่ผมไปซื้อประจำเนี่ยก็ของเพิ่งมานะผมก็เลยจัดมารีวิวให้ดูนะใครที่เห็นคลิปนี้ก็ไปหาได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะโคตรจะน่ารักนะครับผม นี่ครับผมก็มีทั้งหมดหกแบบ แล้วก็มีสามสีนะครับผมให้เลือกนะครับก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้แบบไหนสีไหนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ก็ฝากกันไว้นะผมใครได้แบบไหนสีไหนลายไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะผมนี่ไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นจำราคาไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับน่าจะ ถ้าไม่ยี่สิบห้าก็ยี่สิบเก้าบาทนะผมประมาณนี้ผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมคลิปหน้าเป็นอะไรก็ติดตามชมไปแล้วครับผมไม่เจอกันครับสวัสดีครับ